ผอ.นิธินันท์ จันทร์คำ เกิดวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2506 ที่ตำบลระวิง อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ ด้านการศึกษา ระดับอนุบาลถึงประถมศึกษา โรงเรียนประสิทธิ์วิทยา อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ อนุบาลชั้นปีที่ 1 ถึงประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนเมืองเพชรบูรณ์ อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ ประถมศึกษาชั้นปีที่ 5 ถึง 7 ระดับมัธยมศึกษา จบการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 จากโรงเรียนวิทยานุกูลนารี ระดับปริญญาตรี ศึกษาศาสตรบัณฑิต เอกพลศึกษา มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ครุศาสตรบัณฑิต เอกภาษาอังกฤษ มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ ประกาศนียบัตรบัณฑิต เอกบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ ระดับปริญญาโท ครุศาสตรมหาบัณฑิต เอกวิจัยและประเมินผลการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ บรรจุเป็นข้าราชการครู ตำแหน่งอาจารย์ 1 ระดับ 3 ที่โรงเรียนบ้านหนองดู่ อำเภอชุมพวง จังหวัดนครราชสีมา ในปีพุทธศักราช 2530 ต่อมาได้ย้ายมาที่โรงเรียนบ้านตีบใต้ อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ ในปีพุทธศักราช 2534 ในปีพุทธศักราช 2552 ได้สอบเปลี่ยนสายงาน และได้รับการดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านภูน้ำหยด อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ ในปีพุทธศักราช 2553 ได้ย้ายไปดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านซับกระถินทอง อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ ในปีพุทธศักราช 2556 ได้ย้ายไปดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านลำพาด อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ ต่อมาในปีพุทธศักราช 2558 ได้ย้ายไปดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองแหวน อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ และในปีพุทธศักราช 2561 ได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านยางกุด จนถึงปัจจุบัน รวมเวลารับราชการ 36 ปี
ทุกคำบ่นว่า คือความปรารถนาดี ใช้ความเมตตาปราณี คอยชี้หนทางเดินให้ ร้อยเหนื่อยพันหนัก กลั่นเป็นรักและห่วงใย เพื่อทำหน้าที่ยิ่งใหญ่ เป็นคนผู้ให้วิชา ทุ่มเทเพื่อศิษย์จากจิตวิญญาณของครู แสนเพียรเพื่อการเรียนรู้ ยังสู้ยังส่งเรื่อยมา ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที ความภูมิใจมิได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์ ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่เพื่อเป็นแรงใจให้ครู